สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมบีจีซ่าหรือบีจี Channel กับเกม
ไมครับ
Minecraft Pocket Edition ครับผม วันนี้อยู่กับคุณกับเพื่อนทั้งหลายนะครับผม
ผมสวัสดีครับผมโคเลมนะอยู่นี่อยู่นี่โดนนี่โดนนี่
นี่ครับผม
ผมครับ VA ซ่านะครับ
อ๋อซัด
ผม VA ซ่านะครับ
โอเคครับนี่ครับจีจีซ่า Channel นะครับผม
กูเด้งครับผม
โอ้
ส่วน
ขอตาย
พี่น้องกูเด้งครับ
ขอโทษ อ้าวเด้งเฉยโอเคครับอันนี้คือแขกรับเชิญที่ไม่มี channel นะครับคุณทีครับผม
กูก็ยังไม่มีโอ้
โอเคครับ
ตายแล้วครับ
เอ้า
โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมโอ้ย
ส่วนผมครับ
กระตุกมากเลยครับผมโอ้ยขอโทษครับ เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว โอเคครับ
มึงเข้าไปเล่นหมาดิ
โอเคครับผม
ไปที่หลังภูเขาไปที่หลังภูเขา
อ้าว ขอใครตกฟ้า เด็กแม่ง <laughs> จีจีซ่าควรมีจีซ่า คอยบีจีซ่าครับผม คอยบีจีซ่าครับ
ชุมชนแม่ตือ
เขาชื่อบีจีซ่าครับ ดูชื่อบนหัวกูก่อนครับ
ตัวจุ๋ย
ลืมคำครับ
จีจีซ่าซ่าซีเฮดมอ
หมอมึงอะย่อ
โอเคครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะ โอ้ยคอยฟ้า
เอ้า อะไรวะ
โอเคผมก็จะลงถ้ำนะครับผม จีจีซ่าซ่า left the game what โอ้จีจีซ่าซ่าเจอ the game
มึงใช้เกาะกันแล้วเลย
จ้ะใส่กันแล้วจ้ะ
ด้วย
มึงคนเดียว
ลองด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รถมากูไม่มี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้าพเจ้าขอขุดกับเวลก่อน ฮะ
ขอโทษมา
ทอดใช่ไหมงั้นท่านเอา ไม้ไป
ไม่เอาอย่าโทษ
ก็ได้ท่าน แต่มันจะวางกันยังไงล่ะท่าน
มึงจะเอามา ไหม
ท่านไม่มี
จ้างมันบิ๊กไปไปเถอะ
โอเคครับ
ยังต้องภาคกลางด้วย
What the
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ถ้ำรีเจนครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ผมมาขุดกันแล้วนะพอผมออกแล้วผมเข้าใหม่มัน ของโอ้ยเกือบของหายครับผม
พี่จีรอกูนะ
อะไร อยู่ข้างล่างเนี่ย
ให้กูพูดกลางกูก็พูดกลางแล้วไง
ไอ้มันอยู่ปุ่มอะไร
เฮ้ยรอกูนะ
มีกระสุนไหม ไอ้ใส่กระสุนไหม
แล้วมึงจะเข้าเข้าออกออกทำไม เฮ้ยตรงนี้กูจำได้ creeper มา
เฮ้ย
กูไม่เปิดเหรอโอ้ผมไม่ได้เปิดนะครับ
บีจีมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เย้
เอาทอดไป20ไหม เอาทอดไปสัก20เอาไป
เฮ้ยไข่บูอย่างกูเนี่ย โอ้ย
โอเคครับคุณผู้ชม
พิษ
ครับ
กูเด
อ๋ออันนี้มันบังคับให้โหลดครับ
มาห้ามหากับหม้อพี่
แต่
หานี่เหรอ
หน่อยแต่อยากกันนึกว่าหัวเป็ดจูมซอยเนี่ย
มาห้ามหากับหม้อ มาห้ามหาก่อน
คุณรอคน มาตังเก่าฮะนะก็โอ้ย
หาบ่เจ็บเลย
ตังบนไป
ทำไมมันช้า
กระตุกกระตุก
โอ้ยอย่าไปเล่นนะ ก็ถ้ามีภาคเหนือปนด้วยก็ช่างมันนะครับ
กระตุก
โอเคเก็บฮอตเร็วเก็บฮอต เก็บฮอต
Fuck you.
นะ
อ๋อ เข้าเข้าออกออก
โอ้กูบอกแล้วไงกูเก่งอ่ะ
ไม่พี่ห้าบ่หาค่ะ
นะครับ ไปกันเลยครับผม คือที่นี่ผมมาก่อนแล้วนะ คุณ BA ครับคุณจะเปิดผีไหมครับ
กูด่าไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
พี่ก็หากับหม้อ
แต่ว่าแถวนี้มี creeper ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คุณ VA ครับจะเปิดผีไหมครับ
ที่นี่มันคือที่ไหนเหรอครับ เดี๋ยวไล่
แมปผลโหลดไม่ทันครับไปปักท็อตก่อนเลยครับ
ตายแล้ว
จำทางด้วยนะครับคุณทีครับ คุณ BA ครับคุณจะเปิดผีไหมครับ
เดี๋ยวเกือบจัดมา
โอเคครับเขาบอกว่าได้นะครับ
จะได้เป็น
ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ฟังกูอยู่เปล่า ฮัลโหล
ผีนะครับ
มีรายการพูดม.11อะ ม.7เอาไปอย่างก็
ครับ จีจีซ่าซ่า จะออกทำไมครับ เด้ง เด้งใช่ไหม
ไม่โหลด ต้องโหลดแมป ต้องโหลด
กระตุกมากเลยครับตอนนี้ ฮะ
อะไรนะ เฮ้ย แจ๋งหลงแล้วแก
มันหลง ดับเมียเจอจื้อเลย
ว่าแล้วบิ๊ก
อะไรเหรอ
เนี่ย
โอ้โห เพชรหายหมด
ค้างคาวนะครับ
เอื้อ โอเคครับ เราขึ้นบ้านไปปั๊มก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม